สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่าถ้าคืนหนึ่งเนี่ย ไฟในกรุงเทพดับพรึบทั้งเมืองเลย
อืม
ไม่ใช่แค่ที่บ้านนะคะ แต่คือไฟจราจรดับหมด รถติดกันแบบเป็นอัมพาตเลย ระบบธนาคารก็ล่มกด เอ ที เอ็ม ไม่ได้
โอนเงินก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ คือภาพแบบนี้เราอาจจะนึกว่าเป็นแค่ฉากในหนังไซไฟ แต่เรื่องทำนองนี้มันเคยเกิดขึ้นจริงแล้ว และมันก็ไม่ใช่ภัยธรรมชาติด้วย แต่มันคือสนามรบรูปแบบใหม่ของโลกเราค่ะ
ใช่เลยครับ มันคือสนามรบที่เรามองไม่เห็นตัวคนยิงนะ แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย โอ้โห จับต้องได้จริงแล้วก็เจ็บปวดจริงด้วย
ค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่า ไอ้สงครามที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทวิเคราะห์จาก เอ็น ที Cyfence นะครับ งานวิจัยเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างสหรัฐกับออสเตรเลีย ไปจนถึงข้อมูลสนธิสัญญาระดับโลกเลย
เราจะมาดูกันว่าสงครามไซเบอร์มันต่างจากการแฮ็กข้อมูลทั่วไปยังไง และประเทศต่างๆเขาเตรียมรับมือกันแบบไหนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มกันที่คำถามที่หลายคนน่าจะยังสับสนกันอยู่นะคะ คือเราได้ยินคำว่า cyber crime หรืออาชญากรรมไซเบอร์กันจนชินหูเลย
ครับ บ่อยมาก
ไม่ว่าจะแก๊ง call center แฮ็กข้อมูลไปเรียกค่าไถ่ แต่ในเอกสารกลับพูดถึงคำที่มันใหญ่กว่านั้นมากคือ Cyber Warfare หรือสงครามไซเบอร์ สองคำนี้มันต่างกันแค่สเกลหรือว่ามันคือคนละเรื่องกันเลยคะ
อืม คือถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ มันต่างกันที่เป้าหมายสุดท้ายเลย
เป้าหมายสุดท้าย
ใช่ครับ ถ้าอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลที่เรามีนะ Cybercrime เนี่ย แรงจูงใจหลักของมันคือเงิน ตรงไปตรงมาเลย
อ๋ออยากได้เงิน
ใช่ โจรไซเบอร์อยากได้เงินจากเรา ไม่ว่าจะหลอกให้โอน ขโมยข้อมูลบัตรเครดิต หรือใช้ ransomware ล็อกไฟล์บริษัทเพื่อเรียกค่าไถ่ เป้าหมายคือคนหรือองค์กร
แต่ Cyber Warfare ไม่ได้ต้องการเงินเหรอคะ
ไม่ได้ต้องการเงินครับ เป้าหมายของมันคือความมั่นคงของชาติ ผู้เล่นในสนามนี้ไม่ใช่แฮกเกอร์ธรรมดาแล้ว แต่เป็นรัฐหรือกลุ่มที่รัฐหนุนหลังอยู่
โอ้โห
เป้าหมายไม่ใช่การสร้างความร่ำรวย แต่คือการสร้างความปั่นป่วน บ่อนทำลายเศรษฐกิจ ทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาล พูดง่ายๆก็คือ การโจมตีเพื่อผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าขนลุก เพราะมันหมายความว่าผลกระทบมันไม่ได้จบอยู่แค่ในจอคอมพิวเตอร์ แต่มันทะลุออกมาสู่โลกจริงได้เลย
ทะลุออกมาเต็มๆเลยครับ แล้วก็มีตัวอย่างชัดๆ ในเอกสารด้วย อย่างเหตุการณ์ท่อส่งน้ำมัน Colonial Pipeline ในสหรัฐปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อ๋อจำได้ค่ะ คุ้นๆอยู่
ตอนนั้นแฮกเกอร์ใช้ ransomware โจมตีระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัท ซึ่งผลที่ตามมาเนี่ยไม่ใช่แค่ไฟล์เปิดไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่มันทำให้ท่อส่งน้ำมันที่หล่อเลี้ยงรัฐชายฝั่งตะวันออกทั้งหมด ต้องหยุดทำงานไปเลย
จำข่าวตอนนั้นได้เลยค่ะ ที่เห็นภาพคนต่อคิวเติมน้ำมันกันยาวเหยียดที่ปั๊ม ตอนแรกยังนึกว่าเป็นแค่ปัญหา supply chain ธรรมดา แต่พอได้รู้เบื้องหลังแบบนี้มันน่ากลัวมากเลยนะคะ
นั่นแหละครับ คือผลกระทบทางกายภาพของจริง หรืออีกเคสที่คลาสสิกมาก ๆ ก็คือเหตุการณ์ไฟดับใหญ่ในยูเครน ปี สอง พันสิบห้า
อันนี้ก็เคยได้ยินค่ะ
อันนั้นคือการใช้แมลแวร์ที่ชื่อ Black Energy โจมตีเข้าไปที่ระบบควบคุมโครงข่ายไฟฟ้าโดยตรงเลย ทำให้คนเกือบ สองแสนสามหมื่น คนไม่มีไฟฟ้าใช้กลางฤดูหนาว
โห
จะเห็นว่าเป้าหมายไม่ใช่ข้อมูล แต่คือการหยุดบริการที่จำเป็นต่อชีวิตคนทั้งประเทศ
โอเค ชัดเจนเลยค่ะว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย ทีนี้พอเป้าหมายคือการสร้างความโกลาหลระดับชาติแบบนี้ จุดไหนล่ะคะ ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ ที่ผู้โจมตีมักจะเล็งเป็นพิเศษ
ในวงการเขาจะเรียกเป้าหมายพวกนี้ว่า โครงสร้างพื้นฐานสำคัญ หรือ ซี ไอ ไอ ครับ Critical Information Infrastructure
ซี ไอ ไอ
ครับ ซึ่งมันก็คือทุกอย่างที่เราพึ่งพามันในชีวิตประจำวันจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงาน อย่างโรงไฟฟ้า ระบบสายส่งไฟฟ้าอัจฉริยะ กลุ่มคมนาคม
อ่า ระบบควบคุมการบิน รถไฟ ท่าเรืออะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ แล้วก็กลุ่มการเงินและธนาคารที่ถ้าล่มไปทีหนึ่งก็โอนเงินจ่ายเงินกันไม่ได้เลย แล้วก็ยังมีกลุ่มสาธารณสุขอีก ซึ่งเดี๋ยวนี้ข้อมูลคนไข้ อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ ก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกันหมดแล้ว
แปลว่า คนลงมือก็ต้องไม่ใช่แฮกเกอร์ธรรมดาแน่ ๆ ที่จะเจาะเข้าระบบที่มันซับซ้อนขนาดนี้ได้
แน่นอนครับ คนที่โจมตี ซี ไอ ไอ ได้ไม่ใช่แฮกเกอร์รับจ้างทั่วไป แต่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า เอ พี ที หรือ Advanced Persistent Threats
เอ พี ที
ครับ ซึ่งคำว่า advanced ก็บอกอยู่แล้วว่าพวกเขามีเทคนิคขั้นสูงมาก แต่คำสำคัญจริง ๆ คือคำว่า persistent ที่แปลว่า ต่อเนื่องหรือไม่ลดละ
มันต่างจากแฮกเกอร์ธรรมดายังไงคะ ไอ้ความไม่ลดละเนี่ย
อืม คือประเด็นสำคัญที่ทำให้ เอ พี ที น่ากลัวเนี่ย ไม่ใช่แค่เพราะว่ามีรัฐหนุนหลังนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนลักษณะของภัยคุกคามไปเลย
เปลี่ยนไปเลย
ครับ จากเดิมที่เป็นเหมือนโจรย่องเบาที่เข้ามาขโมยของแล้วรีบหนีไป แต่ เอ พี ที เนี่ยเป็นเหมือนสายลับที่แฝงตัวเข้ามาในเครือข่ายของเราอย่างเงียบเชียบ
โอ้โห
อาจจะอยู่นานเป็นเดือนหรือเป็นปีเลยก็ได้ เพื่อเก็บข้อมูล เรียนรู้ระบบ รอจังหวะที่เหมาะสมที่สุดที่จะลงมือโจมตี
เหมือนมีสายลับอยู่ในบ้านเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่จึงเปลี่ยนเกมการป้องกันทั้งหมดเลย จากเดิมที่เราเน้นสร้างกำแพงให้สูง กลายมาเป็นการไล่ล่าหาศัตรูที่แฝงตัวอยู่ข้างในแล้ว
ซึ่งพอการโจมตีมันมาจากระดับรัฐแบบนี้ การป้องกันตัวคนเดียวก็คงไม่ไหว มันเลยนำไปสู่การร่วมมือระหว่างประเทศใช่ไหมคะ ในสารนิพนธ์เกี่ยวกับสหรัฐกับออสเตรเลีย ให้ภาพเรื่องนี้ไว้ชัดมาก
ใช่ครับ เพราะเมื่อเดิมพันมันสูงขนาดนี้ ชาติต่างๆ ก็ต้องหาพันธมิตร ซึ่งความร่วมมือระหว่างสหรัฐกับออสเตรเลีย เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย แต่มีรากฐานมายาวนานตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ผ่านกลุ่มพันธมิตรข่าวกรองที่ชื่อว่า Five Eyes ที่มี ห้า ประเทศแลกเปลี่ยนข้อมูลลับกันมาตลอด
แล้วจากพันธมิตรดักฟังในยุคสงครามเย็น มันกลายมาเป็นพันธมิตรไซเบอร์ในยุคดิจิตอลได้ยังไงคะ
จุดเชื่อมที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ สถานีข่าวกรอง Pine Gap หรือ Pine Gap ที่ตั้งอยู่ใจกลางออสเตรเลียเลยครับ
พานแก็บ
ครับ สถานีนี้เริ่มจากการเป็นหูเป็นตาให้อเมริกาในยุคสงครามเย็น คอยดักจับสัญญาณต่างๆ และในปัจจุบัน ความสามารถของ Pine Gap ก็ถูกอัปเกรดให้กลายเป็นศูนย์กลางการสอดแนมในโลกไซเบอร์ด้วย
อ๋อ เหมือนกับการเอาโครงสร้างพื้นฐานเก่ามาติดเทอร์โบใหม่ เพื่อรับมือกับสงครามยุคใหม่
ใช่เลยครับ และมันยิ่งทวีความสำคัญขึ้นไปอีกในยุคนี้ ที่มีเรื่องความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง
แน่นอนค่ะ
และนั่นนำมาสู่การอัปเกรดพันธมิตรครั้งใหญ่ที่สุด ที่เราเห็นเป็นรูปธรรมในข้อตกลงออเคิส
ออคัสที่ย่อมาจากออสเตรเลีย สหราชอาณาจักรสหรัฐใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คนส่วนใหญ่อาจจะจำออเคิสได้จากข่าวเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ แต่นั่นเป็นแค่เสาหลักต้นแรกของข้อตกลงนี้เท่านั้นเอง
อ้าว ยังมีอย่างอื่นอีกเหรอคะ
มีครับ และมันคือเสาหลักที่สองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเราโดยตรงเลย
คืออะไรคะ
คือการร่วมมือการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง ทั้ง เอ ไอ ควอนตัมคอมพิวเตอร์ และที่สำคัญที่สุดคือ ขีดความสามารถด้านสงครามไซเบอร์
อ๋อ
นี่คือจุดเปลี่ยนเลยนะครับ จากเดิมที่พันธมิตรทางทหาร เน้นเรื่องรถถัง เรือรบ เครื่องบิน ตอนนี้มันได้วิวัฒนาการมาสู่การเป็นพันธมิตรทางเทคโนโลยี เพื่อชิงความได้เปรียบในสนามรบดิจิทัล
พอเห็นภาพภัยคุกคามที่น่ากลัว แล้วก็เห็นภาพพันธมิตรที่มารับมือแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะป้องกันเส้นเลือดใหญ่ของประเทศเราได้ยังไงอะคะ ในเมื่อมันเปราะบางขนาดนี้ วิธีการป้องกันมันมีหน้าตาแบบไหนคะ
คือการป้องกันมันไม่ใช่แค่การลงโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับ แต่มันต้องทำอย่างเป็นระบบ ซึ่งทั่วโลกก็มีเหมือนตำราพิชัยสงคราม หรือกรอบการทำงานที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ไม่อย่างนั้นต่างคนต่างทำก็คงรับมือไม่ไหว
ค่ะ
แทนที่เราจะไปจมกับชื่อย่อแปลกๆ อย่าง นิส ไอ เอส โอ หรือ ไอ อี ซี นะครับ
ดีเลยค่ะกำลังจะบอกว่าเริ่มมีตัวย่อเยอะจนตามไม่ทันแล้ว
ใช่ครับ แก่นของมันง่ายๆ คือ ตอนนี้ประเทศต่างๆ มี Playbook หรือแผนการเล่นที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลแล้ว มันจะมีแผนการเล่นสำหรับองค์กรธุรกิจทั่วไป แล้วก็มีแผนการเล่นฉบับ Heavy Duty ที่เข้มข้นเป็นพิเศษสำหรับโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ อย่างโรงไฟฟ้าหรือระบบธนาคาร
อืม
ซึ่งเป้าหมายของ Playbook พวกนี้เหมือนกันหมด คือ เพื่อให้แน่ใจว่าเรามีแผนที่ชัดเจนทั้งในการป้องกัน การตอบสนองเมื่อเกิดเหตุ และการกู้คืนระบบ จะได้ไม่ไปดุ้นสดกันหน้างานตอนที่วิกฤตเกิดขึ้นจริง
อื ม แล้วสำหรับประเทศไทยล่ะคะ เรามี playbook แบบนี้กับเขาไหมคะ
เรามีครับ โดยมีหน่วยงานหลักที่ดูแลเรื่องนี้คือ สกมช หรือสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ
สกมช
ครับ ซึ่งสกมช ก็ได้นำมาตรฐานสากลพวกนี้มาปรับใช้ และออกเป็นประกาศมาตรฐานขั้นต่ำ ให้หน่วยงาน ซี ไอ ไอ ที่สำคัญสำคัญของไทยต้องปฏิบัติตาม แล้วก็มีการจัดซ้อมรบทางไซเบอร์ระดับประเทศเป็นประจำ เพื่อให้แน่ใจว่าแผนที่วางไว้มันใช้ได้จริง
นอกจากการวางแผนตามตำราแล้ว มีแนวคิดใหม่ๆ ในการป้องกันที่น่าสนใจไหมคะ เหมือนเคยได้ยินคำว่า zero trust
ใช่เลยครับ Zero Trust เป็นแนวคิดที่เปลี่ยนวิธีมองเรื่องความปลอดภัยไปเลย หลักการของมันก็ตามชื่อเลยครับ คือไม่เชื่อใคร ต้องตรวจสอบทุกครั้ง หรือ Never trust, always verify
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบระบบความปลอดภัยแบบเก่าก็เหมือนมีรปภยืนตรวจบัตรอยู่แค่หน้าประตูทางเข้าตึกใหญ่ใช่ไหมคะ ใครเข้ามาได้แล้วก็จะเดินไปไหนมาไหนข้างในได้
ถูกต้องครับ แต่ Zero Trust คือการมีรปภยืนอยู่หน้าทุกประตูในตึกนั้น
ทุกประตูเลย
ใช่ครับ ไม่ว่าจะประตูเข้าห้องประชุม ประตูเข้าห้องน้ำ หรือแม้แต่ประตูเข้าห้องครัว และรปภทุกคนจะขอดูบัตรคุณทุกครั้งที่คุณจะเปิดประตู ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม
อ๋อ
มันคือการตั้งสมมติฐานไว้ก่อนเลยว่า ผู้บุกรุกอาจจะเข้ามาอยู่ในตึกเรียบร้อยแล้ว
โห ฟังดูแน่นหนามาก แต่ก็ดูยุ่งยากน่าดูเลยนะคะ แล้วนอกจากตั้งรับแบบสุดตัวแล้วมีการทำอะไรเชิงรุกบ้างไหมคะ
มีครับ เขาเรียกว่า threat hunting หรือการไล่ล่าภัยคุกคาม
Threat hunting
ครับ นี่คือการเปลี่ยนจากการนั่งรอดูสัญญาณเตือนภัยเฉยๆ ไปเป็นการส่งหน่วยรบพิเศษของเรา บุกเข้าไปในป่า หรือในที่นี้ก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของเราเอง
อ๋อ
เพื่อไล่ล่าหาผู้บุกรุกที่อาจจะซ่อนตัวอยู่เงียบๆ ก่อนที่เขาจะทันได้ลงมือเสียอีก
การไล่ล่าภัยคุกคาม ฟังดู proactive ดีมากค่ะ แต่มันก็ฟังดูเหมือนต้องใช้ทั้งคนและเงินมหาศาลเลย มันเป็นสิ่งที่ทำได้จริงแค่กับหน่วยงานรัฐบาลยักษ์ใหญ่ หรือบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกหรือเปล่าคะ แล้วโรงพยาบาลขนาดกลางหรือธนาคารในประเทศจะทำแบบนี้ไหวเหรอคะ
นั่นเป็นคำถามที่ตรงจุดที่สุดเลยครับ และมันก็คือความท้าทายหลักที่แหล่งข้อมูลของเราสรุปไว้เลย
ค่ะ
ข้อแรกที่เจ็บปวดที่สุดคือ การขาดแคลนบุคลากร เราไม่ได้แค่ขาดคนเก่งไซเบอร์ทั่วไป แต่เราขาดคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจทั้งเรื่อง ไอ ที และเข้าใจระบบควบคุมในโรงงานหรือโรงไฟฟ้าด้วย ซึ่งคนแบบนี้หายากและค่าตัวแพงมาก
อืม จริงค่ะ
ข้อ สอง ก็คือ งบประมาณอย่างที่พูดเลยครับ การทำ threat hunting หรือสร้างศูนย์เฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันแพงมาก และข้อสุดท้ายคือกฎระเบียบที่ตามไม่ทัน โลกไซเบอร์มันหมุนเร็วจนกฎหมายวิ่งตามไม่เคยทันเลยครับ
เป็นความท้าทายที่ใหญ่จริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราคุยกันมาไกลมากเลย จากการแยกแยะอาชญากรรมที่หวังเงิน ไปสู่สงครามที่หวังทำลายชาติ เห็นภาพพันธมิตรทางทหารที่วิวัฒนาการมาสู่พันธมิตรทางเทคโนโลยี แล้วก็ได้เห็นแนวทางการป้องกันที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทาย
ใช่ครับ หัวใจสำคัญคือสงครามไซเบอร์มันส่งผลกระทบถึงโลกจริงได้ การป้องกันจึงต้องทำกันอย่างจริงจัง ทั้งในระดับประเทศและระหว่างประเทศ
ค่ะ
แต่ก่อนจะจบผมว่ามีอีกจุดเชื่อมโยงหนึ่งในข้อมูลทั้งหมดที่เรามี ซึ่งมันน่าสนใจและก็น่ากังวลไปพร้อม ๆ กัน
ยังไงคะ
คือในสนามรบไซเบอร์ยุคใหม่เนี่ย มันกำลังจะไปทับซ้อนกับสนามรบที่น่ากลัวที่สุดในยุคเก่า นั่นก็คืออาวุธนิวเคลียร์
โห มันไปเชื่อมกันได้ยังไงคะ
ในสารนิพนธ์ที่เราดู พูดถึงบทบาทของสถานีไพน์แกปว่ามีความสำคัญต่อระบบเตือนภัยขีปนาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐ
อ๋อค่ะ
ในขณะเดียวกันแหล่งข้อมูลอีกชิ้นก็บอกว่าประเทศไทยเราได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์
ใช่ค่ะ
มันแสดงให้เห็นภาพที่ย้อนแย้งของโลกปัจจุบันคือ ด้านหนึ่งเราพยายามจะลดอาวุธที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ แต่อีกด้านหนึ่งเรากลับกำลังเร่งพัฒนาอาวุธไซเบอร์ ที่อาจจะถูกใช้เพื่อเจาะเข้าไปในระบบควบคุมอาวุธนิวเคลียร์เหล่านั้นก็ได้
เป็นภาพที่น่ากังวลมากจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปคิดกันต่อนะคะ
ครับ
ในเอกสารมีอยู่ชิ้นหนึ่งคาดการณ์ว่า สงครามโลกครั้งที่ สาม อาจจะเป็นสงครามไร้ตัวตน หรือสงครามนิรนาม
อืม
ในเมื่อข้อตกลง AUKUS กำลังผลักดันให้มีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการตัดสินใจทางการทหาร และการป้องกันไซเบอร์อย่างเต็มรูปแบบ ดิฉันเลยอยากชวนคิดต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าในอนาคต การตัดสินใจยิงตอบโต้ การโจมตีทางไซเบอร์ที่อาจลุกลามไปสู่โลกจริง ถูกปล่อยให้ เอ ไอ เป็นผู้ตัดสินใจภายในเสี้ยววินาทีเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์
น่าคิดมากครับ
คำว่าสงครามไร้ตัวตนที่ว่าอาจได้ไม่ได้หมายถึงแค่เราไม่เห็นหน้าผู้โจมตี แต่อาจหมายถึงสงครามที่ไร้ซึ่งการตัดสินใจของมนุษย์ในจังหวะชี้เป็นชี้ตาย ก็เป็นได้ค่ะ
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดติดตามช่อง Quantum Aura พร้อมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ